นะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ สวัสดีครับตาตี่กินโชว์นะครับวันนี้กิน น้ำพริก ผักไม่ต้มนะครับปลาดุกย่างแคบหมูนะครับ น้ำพริกผู้สนับสนุนหลักนะครับแจ่วอาม่านะครับแจ่วบอง ปลาร้าบองสุกนะครับ แจ่วของอาม่านะครับ นี่แกะแล้ว เขาส่งมาให้กินนะครับ เราก็เลยจัดเลย พอดีอยากกินน้ำพริกผักต้มมานานแหละนะครับ แต่นี้ไม่ต้มเลยเราจัดผักเยอะๆเลยเรา ขอโทษสำหรับคนไม่กินปลาร้านะแต่ผมว่ามันอร่อยดีนะ เนี่ย กินดิบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ นัวครับ ภาษาอีสานวันนี้เสนอคำว่าปลาร้า น้ำพริกแจ่วนะครับ สุดยอด ผักนี่มีเยอะนะครับ นี่ผักกาด ผักชีลาว กวางตุ้งดอก ผักสลัด มะเขือเปราะ มะเขือม่วง อันนี้มะเขือยาวเล็ก ข้าวโพดนะครับนี่มีแคบหมูด้วยนะครับ ผักเยอะแล้ว กินผักผมกินได้เรื่อยๆนะมันไม่ค่อยเลี่ยนดิ แต่กินบ่อยครับ ไม่ได้สารอาหาร กินเหล้ามันขมอะ มันกินน้ำพริกผักต้มกับผมดีกว่านะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อย่าลืมนะครับน้ำพริกผักต้มนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมนี่เลยแอดไลน์ไว้นะครับ แจ่วบองสุกนะครับ ความเผ็ดก็ได้อยู่นะเริ่มออกหูแล้วตอนนี้ นานๆได้กินมันก็ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ คอไม่ค่อยคุ้น คอจะไปคุ้นพวกเหล้าพวกเบียร์นี่มากกว่าข้าวหอมอะไรเงี้ยนะ โคตรกรอบ วันนี้ลืมทีเด็ดไม่มีมะระนะครับ ถ้ามีมะระเนี่ยครบเซตเลย มะเขือม่วง โอ้ผักโคตรสด ใครไม่มีผักนะครับหรือว่าไม่กินผักก็นี่เลยข้าวเหนียวจ้ำแบบนี้เลยกินได้เหมือนกัน ข้าวโพดอร่อยว่ะ หนังปลานี่มันที่สุดแล้วนะครับ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ตรงหนังนี่แหละ และความไม่อร่อยมันก็อยู่ตรงนี้ตรงก้างมันนี่แหละ ถ้ามีขนาดนี้นะโหกินได้เป็นเดือนนะ ข้าวเหนียวจ้ำทีละน้อยทีละน้อย มื้อหนึ่งไม่เยอะครับอิ่มละ อย่าลืมนะครับใครสนใจแอดไลน์เลยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่หมดเดี๋ยวผมจัดการเอง นะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจ ปลาร้า บองสุก แจ่วอาม่านะครับ ปลาร้าบองสุก เห็นไหมเนาะ ปลาร้าบองสุกแจ่วอาม่านะครับ ใครสนใจนะครับ แอดไลน์เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้ำพริกผักดิบๆปลาดุกย่างนะครับข้าวเหนียวนะครับแคบหมูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์ ถ้าเกิดมีเมนูแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมบางทีผมก็ไม่รู้นะนึกไม่ออก บางทีมันก็ไม่ได้กินนานอะไรเงี้ยนึกรสชาตินึก ชื่ออาหารไม่ออกนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้อะไรกันได้นะครับ โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ สุดยอด